ว้าว เสียหาย
Ding. Fertig.
เสร็จแล้วค่ะ มาใส่จ้าที่รัก
Dankeschön.
เมื่อวานนะคะทำเค้กกล้วยหอมวันนี้แฟนบีห่อขนมนะคะ ไปที่ทำงานด้วยนะ เอาไปกินกับกาแฟนะคะ แล้วก็มีกาแฟด้วย ตอนนี้นะคะบีก็กำลังเก็บกวาดนะคะ ห้องข้างล่างอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะเก็บเอาอาหารของน้องหมาให้เรียบร้อย เอากล่องเอาอะไรไปทิ้งค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ กวาดเก็บขี้ฝุ่นขี้ผงเนาะ ช่วยสามีนิดนึงนะคะ จัดให้มันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้บีจะไม่ไปแตะต้องของเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นช่างค่ะ เดี๋ยวเขาเกิดว่าเขาหาอะไรไม่เจอมาอย่างนี้เพื่อนๆ มันก็จะยุ่งยากนะคะ เราก็เลยไม่ยุ่ง เดี๋ยวบีก็จะย้ายด้วยนะคะ ย้ายต้นกล้าที่บีเพาะค่ะ ตอนนี้มันงอกแล้วเพื่อนๆ แต่เราอ่ะเอาไปไว้ข้างในไง มันก็เลยแบบรกนะคะ เดี๋ยวบีก็กำลังจะมาจัดนะคะ ห้องนี้ แล้วก็จะได้ย้ายพวกต้นกล้านะมาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดสักหน่อยนะคะ กวาดแล้วก็เดี๋ยวจะจัดระเบียบนะคะ ไม้อะไรอย่างนี้เอามากองให้มันแบบเป็นที่เป็นทางนะคะ มันจะได้มีที่เนาะวางของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ใส่ขยะรีไซเคิลด้วยนะคะ มีหลายอย่างที่ต้องทำดูคนอยากเล่นนะคะ นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณโทนี่นี่อยากเล่น บีชงกาแฟมาด้วยมาทานกาแฟด้วยกัน กินกาแฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทำงานต่อจ้ะ <laughs> ว่าไงคะ ไม่มีเวลาจะเล่นด้วยนะเนี่ย โทนี่เอ้ยชงกาแฟจนกาแฟเย็นแล้ว มัวแต่ทำอย่างอื่นเก็บกวาดอยู่ บีทำงานนะคะ แล้วบีก็ไม่ได้มองเวลาจะเพื่อนๆจนแฟนบีกลับมา แฟนบีก็เอาของมาให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้นะคะ ที่เอาไว้อะไรเขาเรียกเสียบเนาะ เวลาที่
Möbel für unsere Terrasse oben dann.
มี <laughs> โอเค
Ganz viele.
สำหรับพวกที่ไม้เลื้อยเนาะ อันนี้นะคะ อะไรลูก แล้วก็ได้โม บินมาด้วย
Das ist auch für den Garten, Bambus.
โอ้โหโอเค ได้ไม้ไผ่มาด้วยจ้ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆ
Kann man auch aus der Abschneiden reinstecken.
Mark is bei uns Sack zum, aber hier weiß nicht wie ist da zum Beispiel wenn es Blumen ganz viel wie Duck.
Was? Ja, genau. Genau.
โอเค <laughs> มีหลายอย่างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ โอ้ ได้เฟอร์นิเจอร์นะคะ ได้โต๊ะเก้าอี้
Das sind Tische für die Terrasse oben.
โยโอ้ยอึ๊บ
Die können immer herausstellen, weißt du?
อือหือ Ja.
Macht man nur Wasser, tsch,
Mhm.
fertig.
Und was ist das?
Klimaanlage.
โบโอเค <laughs> Air conditioner อือฮะโอเคเนาะ วันนี้นะคะบีก็รื้อในห้องนี้นะเพื่อนๆรื้อห้องนี้นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แฟนกลับมาแฟนบอกว่าให้รื้อออกนะคะ เดี๋ยวแฟนจะทำชั้นนะคะ เอาไว้ให้บีวางพวกต้นไม้อะไรแบบนี้จ้ะ <laughs> ก็เลยได้รื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยว จะให้เพื่อนๆดู โทนี่ก็เล่นทั้งวันเลย <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้นะคะเราก็จัดบ้านน้อยของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงที่เห็นอยู่นี้นะคะ มันก็คือขยะนะ อันนี้เป็นพวกกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งนะคะ เราก็ใส่ถุง big bag ไว้แล้ว ส่วนอันนี้นะคะ ในถุงเหลืองๆเนี่ยมันเป็นขยะรีไซเคิล เราต้องรอวันที่เราทิ้งขยะนะคะ ส่วนตรงเนี้ยบีก็จะแยกไว้เลยนะคะ เป็นหมวดหมู่ เพราะว่าที่นี่เขาให้แยกขยะเนาะเพื่อนๆ มันก็จะมีพวกเหล็กพวกขวดนะคะ อันนี้เป็นแก้วนะคะ ที่มันแตกนะ แล้วก็พวกไฟพวกอะไรอย่างนี้บีก็จะแยกไว้นะคะ ส่วน ถุงนี้นะ เป็นถุงเกี่ยวกับ ขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ ที่ออสเตรียนะ ตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าถ้าเราซื้อ น้ำแบบนี้นะคะ มากินเนาะ แล้วก็ มันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนี่ เราก็จะเอาขวดไปหยอดใส่ตู้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นเงินออกมาให้เราจ้ะเพื่อนๆ อันนี้บีก็เก็บไว้เวลาที่บีไปซื้อนะคะ บีก็จะเก็บขวดมาด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะคะ แฟนบีก็ได้เอาชั้นนะคะ มาวางไว้ให้บีนะ อันนี้ นะคะ ก็จะเป็นชั้นเอาไว้สำหรับวางพวก อุปกรณ์ในการทำสวนของบีนะคะ บีก็ได้เพาะ เมล็ดนะคะ มันก็จะมีมะระ มีฟักทองนะคะ มีฟัก มีแฟง มีหลายอย่างอยู่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เป็นเมล็ด ที่มันงอกแล้วเนาะ นี่นะ วันนี้ทีแรกว่าจะมาทำตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าเก็บข้างนอกทั้งวันเลยบีเลยไม่ได้ทำเดี๋ยวบีนะคะจะมาทำพรุ่งนี้โซนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพริกนะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือนี่มันไม่ค่อยงอกเลยค่ะ งอกน้อยมากนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบีก็ไอ้นี่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะบีจะมาแยกเนาะแล้วก็ใส่ถาดไข่ไว้นะคะ ส่วนดินบีก็มีเรียบร้อยแล้วแฟนบีไปซื้อดินมาให้นะคะ ส่วนขยะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขนขึ้นรถเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆ โทนี่ <laughs> Wo bist du? Was machst du ปัว นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้แฟนบีก็ขนของมาจากที่ทำงานด้วยนะ พวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบน นี่นะคะ แฟนบีก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาเนาะ ที่แรกมันมีเก้าอี้2ตัว แกเอามาอีก2ตัวนะคะ มาเพิ่มเป็นเซตนี้นะคะ1ชุดนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตู้จ้ะเพื่อนๆ โอ้ยงานบีเนาะเยอะมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทำไปนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะ แล้วก็ เก้าอี้ นะคะ เก้าอี้แล้วก็โต๊ะเนาะเอาไว้ตั้งข้างนอกนะคะ นี่แหละเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อากาศดีเนาะมีแสงแดดบีก็เลยได้แบบว่าออกไปข้างนอกนะคะทำหลายอย่างมากเลย นะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศตอนเย็นที่สเตอร์ซิ่งนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ แล้วก็ทุก Subscribe นะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen Auf Wiedersehen <laughs> ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.